ใครว่า ใครกล้าว่าโอ้น้ำตาไหลแม่เช็ดน้ำตาให้นะ โอ้แม่เช็ดน้ำตาให้นะลูกน้ำตาไหล เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ครับครับลูกฟ้องแม่เหรอลูก ฟ้องแม่ น้องดูน้องเล่นกันสิ ชินจังชินซังเล่นกันตรงโน้นลูก ครับ ดูน้องเหรอลูกอ๋อน้องเล่นกันเหรอลูกเหรอ น้องอยากหนูอยากไปเล่นกับน้องเหรอลูกหืม อยากเล่นกับน้องเหรอครับ อ๋ออยากเล่นกับน้อง อ๋ออยากไปเล่นกับน้องเหรอลูกนนนนนนชินจังเล่นอยู่นน เล่นกันอยู่นน ไม่มีใครมาใกล้เลย ไม่มีใครมาเล่นด้วยเลยเหรอลูก หืม ครับใครว่า ใครกล้าว่าโอ้น้ำตาไหลแม่เช็ดน้ำตาให้นะ โอ้แม่เช็ดน้ำตาให้นะลูกน้ำตาไหล โอ้น้ำตาไหลนะลูกแม่เช็ดน้ำตาให้นะ อืม แม่เช็ดน้ำตาให้นะลูก โอ้น้ำตาไหล น้ำตาไหลเหรอลูก อืม อยากลูกเดินใช่ไหม เมื่อกี้แม่พาเดินแล้วไงอุ้ยใครแวบเดินกระโดดข้ามหน้าแม่ไป อืม ทำไมอ่ะลูกทำไมครับ ใครทำอะไรลูกอืม ใครทำอะไรลูก บอกแม่สิ อ๋อเพิ่งป้อนน้ำ เพิ่งป้อนน้ำนะคะโอ้ แม่รักลูกที่สุดในโลกเลยลูกดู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 น้องชินจังไปไหนชินจังทำอะไร ชินจังทำอะไรมานี่มานี่มานี่ กระโดดโลดเต้นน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 น มาเล่นกับพี่วิเศษมา เล่นกับพี่วิเศษมาอืมเช็ดน้ำตาให้ลูกเช็ดน้ำตาให้นะ อืม โอ้ยเสียงใครเล่นอะไร เสียงใครเล่นอะไรโคมคามโคมคามนั่นก็กระโดดโลดเต้นอยู่คนเดียวนั่น นั่นชินจังเก่งมากเลย โอ้ยกระโดดโลดเต้น อืมใครกล้าทำลูกแม่ อืม ใครทำลูกแม่ครับ แม่รักลูกนะลูกแม่รักลูกที่สุดเลยนะ แม่รักลูกที่สุดนะลูกลูกไม่ต้องร้องนะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องเสียใจ อืม <laughs> ไม่รู้เป็นไรฟ้องแม่ ฟ้องแม่น้ำตาไหล น้ำตาไหลเลย ฟ้องแม่เหรอลูกเหรอ อ๋อ อ๋อเช็ดให้เช็ดให้ อืม อ่าแม่ไม่ลูบหัวถ้าลูบหัวแล้วก็จะแลบลิ้นนะคะเอามือมาเลียลูก เอามือมาเลียโอ้โหน้ำตาน้ำตาแม่เช็ดให้ อืม หมดแล้วจะเอามือมาเลียเหรอลูก อยากเลียมือ อืมอยากเลียอยากเลียมากเลยนะคะดูดู ดู อยากเลียมือ เอาให้ถึงลูกเอาให้ถึง เอาให้ถึงแล้ว อืมเอาให้ถึง ยกขึ้นมาอีกยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาอีกลูก อ่ะยกขึ้นมาเอออีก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  อีก เขาพยายามจะเลียนะคะแต่ยกขึ้นมาไม่ถึง อีกลูกอีกเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาลูก อืม อีก คนเก่งคนเก่งของแม่ น้องมาแล้วน้องมาแล้ว น้องไผ่เงินมาดูพี่วิเศษสิ วิเศษจะเลียมือลูกไผ่เงินโอ้วิ่งกันพูดปาดพูดปาดเลย นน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  นั่นใคร ใครขึ้นไปบนที่นอน นั่นใครนั่นใคร อ๋อ ไอคิวซังนึกว่าชินจังตกใจหมด ตกใจหมดเลย ไอคิวซัง น้องไม่มาสนใจหนูเลยเหรอลูกน้องเล่นกัน น้องไม่มาสนใจหนูเลย อืมอืมอืม เลียปากมากๆเห็นไหมน่ะจะอ้วกเห็นไหม ไม่ต้องเลียลูกไม่ต้องเลียปากมากจะอ้วกเห็นไหม เออ เดี๋ยวแค่เนี้ย นอนตื่นขึ้นมาเรียกหาแม่แล้วร้องไห้ เรียกแอแอแอแม่เข้ามาดู เรียกหาแม่ คิดถึงแม่เหรอ ฮะ คิดถึงแม่เหรอ แม่ไปดูข้าว แม่ไปต้มไก่ให้พี่หมา ให้น้องหมาลูก ให้พี่หมาน้องหมากัน ต้มไก่ เดี๋ยวทำข้าวเดี๋ยวเตรียมทำข้าวให้พี่หมานะ พี่หมาพี่แมวเพื่อนเพื่อนแมวน้องๆแมวนะลูกเนาะ เดี๋ยววิเศษก็ได้หม่ำข้าวเหมือนกันนะครับลูกรู้ไหม แม่ก็อยู่ใกล้หนูอย่างนี้แหละเดินไปเดินมาโอ้โหกระโดดลงมา กระโดดลงมาเกือบโดนวิเศษ ไวมากเมื่อกี้ แวบหนึ่งเลยเจ้าขวัญใจนะคะ แวบหนึ่งเลย นอนซะเอเอซะลูก เอเอซะ เอเอ นอนเอเอ เอเอนะ อืมหลับซะลูกเอเอนะครับลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปอีกแวบหนึ่งละ หลับซะลูกเอเอนะครับ หลับนะเด็กดีของแม่ นอนซะนะ อืมแม่อยู่ตรงนี้แหละแม่อยู่ใกล้ๆ เวลาหนูหลับแล้วแม่ถึงจะไปทำข้าวนะ ทำข้าวให้น้องหมาน้องแมวพี่หมาพี่แมวนะลูกนะ สงสารจัง ตื่นขึ้นมาไม่เจอหน้าแม่ เสียงเรียกแอะแอะ แอะแอะจะหลับแล้วเนี่ยจะหลับแล้ว โดนกระโดดข้าม แวบหนึ่งเลย กระโดดข้ามไวมาก นั่น เล่นอะไรกัน ฮะ เล่นอะไรกัน ใครจะมีความสุขเท่ากับห้ากุมารเนี่ยฮะ ไปดูข้างบนกันบ้างนะคะข้างบนเขานอนกันยังไงไปดูข้างบนกันนะคะ โอ้ นอนเป่า นอนเป่าพัดลมไอเย็นเหรอลูกเย็นสบายกันไหม ไปบุญ สมชาย ข้าวปั้นนอนเป่าพัดลมไอเย็นกัน ไปดูข้างในสิ เป็นไงบ้าง ส้มซ่าเขาเปลี่ยนที่นอนแล้วเขาไม่นอนตรงนี้แล้ว นี่ ส้มซ่ามาอยู่นี่ มาอยู่ห้องนี้กันเต็มเลยนะคะ ห้องนี้มันจะเป็นฝ้าแล้วก็เป็นอีกชั้นหนึ่งฝ้าสองชั้นทำให้ไม่ร้อน นะคะแล้วเปิดพัดลมให้ ทำให้ไม่ร้อนมากนะคะ กลายเป็นที่นอนใหม่ของส้มซ่าคือตรงนี้ นี่นอนกันดู ดู นี่ พี่ต้อมพาน้องนอนอยู่ตรงนี้เหรอลูก นอนกันเต็มเลยนะคะ จ๋าว่าไงคะคนสวย ถั่วงอก ป้ากวยป้ากวยเหรอลูก ป้ากวยเอ้ยป้ากวยก็ตัวเบ้อเร่อเลย น้องเพชร เพชรเอ้ย ดู นอนกัน กีวีครับ กีวีครับตรงนี้ตรงนี้ไม่ร้อนใช่ไหมลูก แล้วช่วงหน้าร้อนห้องชายทะเลอยู่ไม่ได้เลยนะคะ จะร้อนมากแล้วจะพากันมาหลบตรงนี้หลบตรงนี้หลบกันนะคะเนี่ย ห้องชายทะเลจะร้อนมาก แดดส่องมาพอดีเลยนะคะ นี่ขาประจำของเราน้องพลอยมาแล้วน้องพลอยน้องเพชร เดินมาแล้ว สาวอบต โอ้ยแม่มาแล้วก็เดินมาหาแม่กัน เดินมาหาแม่กัน เออ <laughs> ใบเงิน น้องเพชรเพชรครับลูกอุ้มไม่ไหวแล้วแม่เพชรหนักมากเลยเพชรอ่ะ อุ้มไม่ไหวแล้ว กีวี่ก็เหมือนกันตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ดูสาวอบตนี่ตัวเบ้อเร่อเลย พี่ต้ม ออกมากันเต็มเลย แตงไทยแตงอ่อนแตงโมอยู่นู่นหลบอยู่ตรงนู้นนะคะ เปิดพัดลมให้ อากาศร้อนมาก ไปเดี๋ยวแม่ไปทำอาหารให้นะลูกเดี๋ยวแม่ทำอาหารให้นะ แค่นี้นะคะ เอาความน่ารักของลูกๆมาฝากนะคะแปดสิบชีวิตนะคะ สนับสนุนค่าอาหารน้องๆได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สาม เก้า พร้อมเพย์นะคะ สนับสนุนได้นะคะน้องๆกินอาหารกันเปลืองมากเลยนะคะแล้วก็สายแมวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ